สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาว Malaysia จากแมตช์เดย์แรกของศึก ACL Elite ในฤดูกาลใหม่มาเก็บตกให้ได้ฟังกัน กับมุมมองของพวกเขาหลังเกมที่ทีม Buriramunited เปิดบ้านเฉือนชนะยอดทีมจาก Malaysia อย่าง Johor Darul Tazim ไปได้สองประตูต่อหนึ่ง อันส่งผลให้ทีมแชมป์ลีกของมาเลทีมนี้ยังเอาชนะบุรีรัมย์ไม่ได้เลยในการพบกัน สี่ ครั้งหลังสุด ซึ่งจากผลการแข่งขันที่จบลงแบบนี้ ก็ได้ทำให้มีแฟนบอลชาว Malaysia ทั้งที่เป็นแฟนของยะโฮและก็แฟนทีมอื่นออกมาคอมเมนต์หลังเกมกันอย่างมากมาย ที่ก็มีทั้งเสียงบ่น เสียงตำหนิ เสียงตัดพ้อและก็เสียงเย้ยหยัน โดยพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยแฟนบอลคนแรกนี่ได้มาตัดพ้อหลังความปราชัยที่ JDT มีต่อบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งว่า เราเจอสโมสรไทยก็ยังคงแพ้อีกแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็มาบ่นว่า นี่มันน่าอับอายมาก อย่างน้อยทีมอย่างเซลังงอยังสามารถบุกไปเสมอกับทีมบุรีรัมย์ได้เลย ส่วนแฟนมาเลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ล้อผลงานของ JDT ในแมตช์นี้ว่าจ่ายเงินเป็นล้านๆเพื่อดึงเอานักเตะนอกเข้ามามากมาย แต่ว่ากลับโดนทีมต้มยำอัดซะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาตำหนิว่า เจอทีมแบบนี้ยังเอาชนะไม่ได้เลย ทั้งที่มีแต่นักเตะต่างชาติเต็มทีม สมควรที่จะขายทีมเลยด้วยซ้ำ ซึ่งคนต่อมาก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมว่า จะต้องไปแปลกใจอะไรกัน พวกเขาก็แค่เป็นเจ้ายุทธจักรในประเทศเท่านั้นจะไปชนะบุรีรัมย์ได้ยังไง ส่วนคนต่อมาได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ทีมเซลังงอเนี่ยควรที่จะมาเรียนรู้จากทีมบุรีรัมย์ทีมนี้นะ ว่าพวกเขาทำยังไงถึงเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่า JDT ได้ เกมนี้มันช่างสนุกจริงๆ ที่ได้เห็นทีมที่แข็งแกร่งอย่างบุรีรัมย์ซึ่งเป็นทีมที่ JDT เอาชนะไม่ได้เลยในทุกปี ที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงประสิทธิภาพในเกมการเล่นของทัพปราสาทสายฟ้าว่าในเกมนี้ทีมบุรีรัมย์มีการเล่นเพรสซิ่งกันได้อย่างโหดมาก แถมผู้รักษาประตูของพวกเขาก็ยังตัวใหญ่เหมือนกับรถบัส และสามารถปัดป้องลูกยิงของ JDT ได้แบบสบายๆไปหลายครั้งเลย ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ตัดพ้อไปถึงผู้เล่นที่มีส่วนสำคัญกับชัยชนะของทีมบุรีรัมย์ในแมตช์นี้ว่า มันบ้าจริงๆ สุพนัทนั้นยิงประตูได้อีกแล้ว ที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงเขาด้วยว่าสุพนัทเหมือนตานั้นได้กลายเป็นฝันร้ายของเราอีกครั้ง ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่ได้มาบ่นไปถึงผู้เล่นแนวรับของทีม Johor Darul Tazim ต่อไปว่า กองหลังของเรานั้นต่างชาติกันทั้งนั้น แต่ว่ายังประกบสุพนัทนักเตะไทยท้องถิ่นไม่อยู่กันเลย เด็กตัวเล็กๆดูบอบบางแท้ๆ พวกเขายังเอาไม่อยู่เลย ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงเปรียบเทียบระหว่างดาวรุ่งไทยของบุรีรัมย์กับดาวรุ่งมาเลของยะโฮว่า สุพนัทเหมือนตาเนี่ยเขาเล่นได้เด็ดกว่าอาริฟซะอีก ที่จากตรงนี้คนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมว่า จงเชื่อใจในตัวของนักเตะท้องถิ่น สุพนัทนั้นคือหนามยอกอกของทีม JDT อย่างแท้จริง ทั้งที่มันมีนักเตะต่างชาติอยู่อย่างมากมาย ส่วนคนต่อมาที่ได้มาแสดงความคาดหวังว่า ก็หวังว่าถ้าได้เจอกับทีมบุรีรัมย์อีกครั้ง เราต้องจับตายสุพนัทคนนี้ให้จงได้นะ เพราะว่าเขานั้นถือเป็นต้นเหตุที่ทำให้ JDT ต้องเสียประตูมาหลายครั้งแล้ว ซึ่งจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มองว่า JDT เนี่ยควรที่จะลงทุนซื้อตัวกองหน้าชาวเอเชียบ้างนะ สุพนัทนั้นคือวันคิดจริงๆ เอาเข้ามาเลยตอนตลาดซื้อขายเปิดอีกครั้งในครั้งหน้า ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มีความคิดเห็นว่า ปีหน้าเราควรเซ็นสุพนัทมาเลย ส่วนความคิดเห็นต่อมานี่ก็ได้มองว่า เราควรเลิกเอานักเตะสเปนมาซะเถอะ ไปเอาสุพนัทเหมือนตาอย่างดีกว่า เขาคุ้มค่ากว่าเยอะ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองต่อเกมนัดนี้ว่า เกมในวันนี้สุพนัทนั้นเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยจริงๆ ส่วนผู้รักษาประตูของทีมบุรีรัมย์เองก็เซฟได้แบบสุดโหด ขอแสดงความเคารพเลยจากแฟน JDT ที่คนต่อมาก็ได้มองด้วยว่า นายประตูของทีมบุรีรัมย์นั้นเหนียวจริงๆ ไม่อย่างนั้นทีม JDT น่าจะบุกไปชนะ สี่ ประตูต่อ สอง ไปแล้ว ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับคนต่อมาที่ก็มองว่า JDT นั้นแพ้เพราะว่าเอเทริตนั้นเหนียวจริงๆ ไม่ใช่เพราะว่า JDT นั้นไม่เก่ง ส่วนชาวมาเลคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองต่อผลลัพธ์ในเกมนี้ในเชิงให้กำลังใจว่า นี่มันก็เป็นผลงานที่โอเคนะสำหรับการเล่นในเกมเยือน บุรีรัมย์ชนะได้จากความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยของกองหลังของเรา และ JDT เองก็ไม่ค่อยมีดวงในการเล่นเกมบุกกันด้วย มันจึงต้องยอมทำใจ แต่เกมโดยรวมมันก็ถือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะ แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองว่า ถ้าเราต้องเจอบุรีรัมย์ในสนามกลาง ผมว่าเราก็แพ้อีกอยู่ดีแหละ ดูจากสไตล์การเล่นแล้ว บุรีรัมย์นั้นสามารถอ่านเกม JDT ได้ขาดเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่า ทีมบุรีรัมย์คืนนี้ดูแข็งแกร่งและเล่นอย่างเป็นระเบียบกว่า ที่คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า ทีมบุรีรัมย์นั้นยังคงเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน ส่วนแฟนบอลมาเลในลำดับต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ในเชิงตัดพ้อว่า เมื่อไร JDT จะได้เป็นราชาแห่งอาเซียนได้บ้างสักทีเนี่ย เฮ้อ ที่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความไม่พึงพอใจด้วยว่า JDT เนี่ยไม่อยากที่จะเอาชนะบุรีรัมย์ได้บ้างเลยเหรอ เจอกันมาสี่ครั้งแล้วก็ยังแพ้ โค้ชใหม่ก็ดูจะยังไม่รู้สไตล์บุรีรัมย์ดีนัก อาจต้องรออีกสักปีสองปีแล้วก็เปลี่ยนโค้ชใหม่กันอีก ผมเข้าใจว่า JDT นั้นเน้นเรื่องอันดับเอเชียมากกว่า แต่ก็หวังว่าจะไม่พลาดท่าจะหลุดเข้ารอบไม่ได้นะ ทั้งที่อันดับเอเชียของ JDT อยู่สูงกว่าบุรีรัมย์มากแท้ๆ แต่ก็ไม่เคยเอาชนะพวกเขาได้เลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจว่า ทำไมนะ พอเจอบุรีรัมย์ทีไร JDT ถึงต้องแพ้อยู่ตลอด แต่พอเจอกับทีมจากเกาหลีกลับสามารถเอาชนะได้ มันแปลกจริงๆ ซึ่งในประเด็นนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า JDT นั้นมีอาถรรพ์กับทีมบุรีรัมย์จริงๆ แต่มันก็ต้องยอมรับความจริงว่าบุรีรัมย์นั้นมีความแข็งแกร่งกว่า JDT พวกเขายังเอาราชาอาเซียนมาจากบุรีรัมย์ไม่ได้ ตอนนี้บุรีรัมย์นั้นคือราชา ที่จากตรงนี้ชาวมาเลคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงมุมมองว่า นี่มันคงถึงเวลาที่จะซื้อผู้เล่นบุรีรัมย์แบบยกทีมแล้วล่ะมั้ง ถ้าพวกเขายอมที่จะขายให้กับเรานะ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นหลังเกมส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาว Malaysia ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นควันหลงจากศึก ACL Elite ในแมตช์เดย์แรกกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ